โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยหัวขาด
Could be us.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับอยู่ผมบุญสกายแคสเตอร์เกมเมอร์ครับผม ก็วันนี้อยู่ในเกม Demon Slayer ครับผม โอเคเนาะ คือเกมมือถือนะครับผม ที่ค่ายแฟนเกมเขาสร้างครับไม่ใช่ค่ายดิ ก็แฟนเกมเขาสร้างเนาะ ก็เราดูการตั้งค่าที่ว่ามีอะไรบ้างในการรีวิวนี่เอง มีกับภาษานี่ภาษาอะไรวะสเปนเหรอ ภาษาอังกฤษผมเลือกเป็น low แล้วก็ SD กันเพราะว่า มันจะลื่นๆ <laughs> แล้วก็มีการ เช็คอัปเดตด้วยนะครับ เช็คอัปเดตที่ YouTube ของเขาเลยนะครับผม กด start เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคเราอยู่ที่หน้าเกมแล้วนะครับผม ตอนที่ว่าเราจะได้ภารกิจอะไร เนี่ยผมอ่านแล้วแปลไม่ออกโคตรที อันนี้ปานวาลีเท่าไหร่นะ รูปแบบที่หนึ่งมั้ง กิ้งไปกันกิ้งไปจะได้เลยดู วันนี้เหมือนกูรีบไปเนี่ย มีสูตรจะถึงเยอะวะ เคเป็นอยู่ไกลจริงวะ โอเคเราก็ไป เมียสูตรอยู่ที่เยอะวะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตอนเช้าอยู่นะ ตอนเช้าหรือเย็นวะ โอ้สวย ดูผ้าคลุมดิ ไม่มี กล่องข้างหลังแต่ก็เสียดาย ไปก่อน ที่การแบบโหลดก็ไม่ต้องสอนกันนะครับเพราะมันเหมือนโหลดเหมือน APK ปกติเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผม โคตรรีบวันนี้ โอเค
お前はもう死んでいる。何？
One they fear. In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยหัวขาดเลย โอเค quest ต่อไป ไปที่ไหนวะเนี่ย ไม่จะมืดแล้วนะ ใช้ปานวาลี ไปแม่งเลย เอ้าใช้ปานวาลีไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนปานวาลีท่าที่6หรือ2วะผมก็ลืมแล้ว โอเค ตัวสูงวะ ชึบชึบ รีบไปดีกว่า ชึบชึบ กิ้งนี่มันไวกว่าเดินอีก โอ้ มืดเกินเยี่ย โอเคครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็วันนี้ผมมารีบ หน่อยนะครับก็ขอเอาประทานโทษนี้นะครับผม โอเคเนาะวันนี้รีบจริงๆครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม